สวัสดีครับ วันนี้ช่างแจ็คจะพามาดูอาการของ Yamaha อาร์ สิบห้า สตาร์ทไม่ติด กดสตาร์ทแล้วเครื่องยนต์ไม่หมุนนะครับ ผมจะพามาวิเคราะห์แบบช่างบ้านๆง่ายๆนะครับ ขออนุญาตกลับกล้องครับ อ่า เนี่ยนะครับ Yamaha อาร์ สิบห้า นะครับ อ่า กดสตาร์ทแล้วเครื่องยังไม่หมุนนะครับ ไปดูกันครับ ผมเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ผมกดสตาร์ทนะครับ ผมพามาดูที่ อ่า รีเลย์สตาร์ทนะครับ ฟังเสียงเองนะครับ นะครับ คือมันมีประเด็นประมาณสัก สองสาม เดือนก่อนนะครับ มีช่างโทรมาปรึกษาผมว่า อาร์ สิบห้า มันเป็นอาการแบบเนี้ย แล้วพี่แกก็เชื่อในเสียงของไอ้ตัวเนี้ยครับ ว่ามันดังแต๊กๆอยู่นะครับ แกก็วิ่งไปเบิกมอเตอร์สตาร์ทใหม่มาเลย แล้วก็โทรมาถามผมว่ามันก็ยังไม่ดี ทีนี้ก็งานเข้าดีครับ รื้อเฟลลิ่งทั้งคันเลยครับ ดูสายไฟช็อต ผมก็เลยบอกว่าอยู่กับรถไหม อยู่ ผมก็เลยบอกให้หาคีมปากแหลมมาอันนึงนะครับ แล้วคีบไปประมาณนี้ครับ ฟังเสียงเอานะครับ อ่า ผม ผมดับเครื่องยนต์นะครับ ผมกดสตาร์ทให้ฟังอีกทีนะครับ เป็นแค่รีเลย์ตัวนี้ครับ มันเสีย มันเสียเพราะว่าสะพานไฟข้างในอะครับ มันไม่ถึงกัน แต่ว่าไอตัวแม่เหล็กที่ดันสวิตช์อะครับ มันยังทำงานอยู่นะครับ ไม่ต้องใช้มัลติมิเตอร์ก็ได้นะครับ เพราะผมถามว่าบางคนนะครับ ถามว่ามีมิเตอร์ไหม มี แต่ใช้ไม่เป็นนะครับ แค่วัดความต่อเนื่อง มันก็ได้แล้วนะครับ อ่า หรือใครมีหลอด headlamp ก็ง่ายเลยครับ ก็วัดทั้งสองขั้วครับ กดแล้วไฟไม่ผ่าน ก็ ก็ซื้อมาเปลี่ยนซะ แค่นั้นเองนะครับ อ่า ไม่ใช่ช่างก็ทำได้ เคสแบบนี้นะครับ ง่ายๆ บายช่างแจ็ค โอเค